ตำเครื่องเทศใส่พี่น้องเอ้ย ยาวๆลงไป
ไข่ใส่หม้อพี่น้องเอ้ย ตักเครื่องเทศใส่บัดนี้นะ เครื่องที่เฮาตำไว้พี่น้องเอ้ยเครื่องหอมตำหยาบๆ ใส่แท้จากล้างใส่ เอาหยังใส่บัดนี้นะ ใส่ปลาแดก ใส่เบิดดีบ่ปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกลงไปพี่น้องเลย อันนี้คือ ผงนัวผงแสบเป็นนัวพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาวะอืม ตีเอาจองมาใส่มึง เพราะเจ้าหน่อยเข้มจากสีมาทีหลัง
ดื่มน้ำหน่อย
อืม
มันบ่แม่นเฟืองไฟที่
อ่า สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พบพ้อกับแม่ Jenny คือเก่าอีกเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เขาคั่วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่ Jenny เฮ็ดอ้อพี่น้อง อ้อห้วยไข่พี่น้องเอ้ย ห้วยไข่ไก่พี่น้องเอ้ย ผักนางตูนำพี่น้องเอ้ยแล้วก็ใส่ต้นหอมพี่น้อง อ้อแบบลาวๆพี่น้องเอ้ยแม่ Jenny ใส่ไปได้นี่ไปแล้วก็แม่ Jenny ตำเครื่องใส่กับใบมะกรูด แล้วก็หัวตะไคร้พริกพี่น้องเอ้ยแล้วก็หอมหัวแดง ก็ปรุงตามเฮามักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดนเลยพี่น้องเอ้ยหอมๆเปิดมาก็หอมอยู่ทวนทวนพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่ Jenny คนหลายตอนตับตับไก่นี่พี่น้องเอ้ยสิมุนไหมล่ะ อันนี้ก็ไข่ มีทั้งตับทั้งไตพี่น้องเอ้ย เครื่องในหั่นแหละเครื่องในไก่หั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ซีมรสชาติ นัวเลยพี่น้องเอ้ย พอละ หลังจากนี้แม่ Jenny สิใส่ ผักนางตูลงไปพี่น้อง ใส่ผักหลายๆมันจะหอมพี่น้องเอ้ยแม่ Jenny มักใส่ผัก แล้วก็ต้นหอมพี่น้อง ใส่ผักนางตูใส่ต้นหอม โอ้ยเหียสิได้เก็บเอาพี่น้องเอ้ย คลีนสะอาดได้แหละครัวก็ได้ กินน้ำข่อยเด้อพี่น้องเด้อ กินน้ำแม่ Jenny เด้อพี่น้อง ห้วยไข่พี่น้องเอ้ย หอมหอมพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องเอ้ย เบิร์สุขุสุคนพี่น้อง บาย